Electrical Overcurrent Relay หรือ EOCR นะคะ รุ่น สามดีอี ค่ะ ตัวนี้เป็นดิจิตอลโอเวอร์โหลดเพื่อป้องกันมอเตอร์ไหม้พร้อมดิจิตอลแอมมิเตอร์ และตัวนี้สามารถเพิ่ม External CT ได้นะคะ คุณสมบัติเบื้องต้น สามารถป้องกันกระแสเกิน มีระบบตรวจจับเฟสหาย มีระบบตรวจจับเฟสไม่สมดุล มีระบบตรวจสอบมอเตอร์ในกรณีที่หยุดหมุนนะคะ มีระบบป้องกันแบบ Fail Safe นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่เนื่องจากอุปกรณ์เกิดข้อผิดพลาดนะคะ เช่นไฟเลี้ยงหาย ฟิวส์ขาด สวิตช์ไม่ทำงานนะคะ และตัวนี้สามารถใช้ได้กับกระแสสูงสุดถึง หกสิบ แอมป์นะคะ หากกระแสเกิน หกสิบ แอมป์ สามารถที่จะเพิ่ม External CT ได้สูงสุดถึง เก้าร้อยหกสิบ แอมป์ค่ะ การป้องกันนะคะ ก็จะมี Current Range อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หกสิบ แอมป์ Over Current อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ถึง สามสิบ sec Under Current ศูนย์จุดห้า ถึง สามสิบ sec Phase Loss ภายใน สาม sec Phase Unbalance ภายใน แปด sec Phase Reverse ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม sec ค่ะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคนะคะ ตัวนี้ขนาด สามสิบ มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ใช้ไฟ control voltage ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ วี เอ ซี ถึง สองร้อยยี่สิบ วี เอ ซี ค่ะ มีหน้าจอเป็น เซเว่น Segment นะคะ หน้าจอแสดงผลนะคะในในตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วย ซี ที สาม สาม ซี ที นะคะ มี แอล อี ดี Display มีปุ่ม มีปุ่มกดนะคะ down กับ up นะคะ แล้วก็มี Set แล้วก็ Reset ค่ะ หน้าจอ เซเว่น Segment Display นะคะ ก็จะมี แอล อี ดี สาม จุด ตรงนี้เป็นแสดงค่าเฟสนะคะ ทั้ง สาม เฟส แล้วก็มี เซเว่น Segment สี่ ตัวนะคะ แล้วก็มี แอล อี ดี สอง จุดนะคะ จุด จุดข้างบนจะเป็นแอมมิเตอร์นะคะ จุดข้างล่างจะเป็น second นะคะ การตั้งค่า ต่างๆนะคะ เมื่อเรากดปุ่ม Up หน้าจอ Display ก็จะโชว์เริ่มโชว์ตั้งแต่ Over Current Diff Time Over Time Under Current นะคะ ไปเรื่อยๆ ให้เราสามารถเลือกตั้งค่าต่างๆได้นะคะ Display นะคะ เมื่อมีการทริปเกิดขึ้นที่ตัว EOCR ตัว EOCR จะแสดงผลดังนี้นะคะ โอ ซี ก็คือ Over Current นะคะ ยู ซี ก็คือ Under Current แอล ซี ก็คือ Lock Rotor เอส ซี ก็คือ Strong เอ พี ก็คือ Phase Reverse นะคะ ยู บี ก็คือ Phase Unbalance นะคะ พี แอล ก็คือ Phase Loss ค่ะ การต่อวงจรขนาดและการต่อวงจรเบื้องต้นนะคะ ก็สามารถต่อได้ตามนี้เลยค่ะ รหัสอักษรแต่ละตัวนะคะ ว่าหมายถึงอะไรนะคะ ในส่วนที่เราจำหน่ายนะคะ ก็จะเป็นส่วนของ EOCR สาม ดี อี ดับเบิลยู อาร์ ดี แซด เจ็ด นะคะ ดับเบิลยู อาร์ ก็จะหมายถึง range กระแส ศูนย์จุดห้า ถึง หกสิบ แอมป์ค่ะ D หมายถึง Output Contact นะคะ ก็จะเป็น B ถึง A นะคะ แล้วก็ ส่วนที่สามเป็น แซด เจ็ด นะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นะคะ เป็น Control Voltage ค่ะ อันนี้เป็นรูปสินค้าจริงที่ทางเราจำหน่ายนะคะ มีรับประกันสินค้า สิบสอง เดือนค่ะ